ครับเดี๋ยวผมจะใช้หัวฉีดนี่นะ ใช้หัวฉีดแบบฉีดกระจาย แล้วก็น้ำหมักชีวภาพครึ่งถัง จะใช้ได้กับต้นแก้วเจ้าจอมเจ็ดสิบกว่าต้นพอไหมเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ โอ้ <laughs> ผมไม่ค่อยผมไม่เคยนานแล้วมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย แต่วันนี้เมื่อกี้เอาสายเข้าสอดเข้าไปมันเลยปิดฝาไม่ได้ไง มันเลยปิดฝาไม่ได้เดี๋ยวจะดัดแปลงเจาะฝาเขา เจาะฝาแล้วก็ สอดสายเข้าไป น้ำจะไม่ได้กระชอกไง ตอนนี้ผมเดินไวไม่ได้เนี่ยน้ำกระชอก เอาละพร้อมแล้ว น้ำหมักของป้านี่น่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพที่เขาผสมไว้น่าจะสิบปีแล้วไม่ได้ใช้นะฮะ ดีมากอะ่ะ รัศมีกว้างมากเลย ดูที่เจ็ดสิบกว่าต้นจะพอไหม นี่ผมจะฉีดทางใบนะ เดี๋ยวผมเอากล้องไปข้างหน้าดีกว่า ตอนนี้เครื่องผมว่าใช้ได้อะ เดี๋ยวผมจะฉีดต้นสูงให้ดู นี่ต้นสูง สรุปแล้วผมเจอปัญหาตอนเนี้ย ปัญหาว่าสายสายของผมมันไม่นิ่ง ผมต้องหาวิธี หาวิธี ทำสายให้มันนิ่งนะฮะ เมื่อกี้สายมันหลุด เจอปัญหาแล้ว แต่ว่า แต่ว่าการฉีดโอเคไม่มีปัญหา การฉีดได้ผลไม่มีปัญหา ระยะสูงก็ฉีดได้สบาย สรุปแล้วผมมาเจอปัญหานะ ปัญหาที่ว่าสายมันหลุดไง ใส่ตรงนี้สายสายมันชอบหลุดออก เดี๋ยวผมจะแก้ไข ตรงนี้มันมี